มาทวนกันทีหนึ่งนะจ๊ะทวนเขาอย่างเร็วๆเลยแต่จะเร็วได้นะักเรียนต้องจำให้ได้เลยสำหรับมหากับนั้นเราสามารถแยกย่อยเวลาในมหากับหนึ่งๆออกเป็นส,สี่ช่วงเวลาด้วยกันซึ่งในแต่ละช่วงเวลาจะเรียกว่าอ,อาสงขายกับถูกต้องจ้ะ หากจะอธิบายเข้าใจกันง่ายๆเราก็อาจจะเปรียบเทียบมาหากับมันต้องจำนะเจ้าเพราะเราจะได้ยินคำนี้คุณบ่อยๆเปรียบเทียบมาหากับเป็นเหมือนเค้กก้อนหนึ่งที่ถูกตัดแบงง่งออกมาเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันอันนี้ก็ผ่ามะละกอเอามาถวายคุณผู้ใหญ่นะในมะละกอมีมีลูกมะละกอเด็ดเออแล้วก็หอพประสิกอย่างดีเลย ก็คุณประัชชนามอมอบให้บอกต้องเสกไว้ด้วยว่าไอ้ลูกที่อยู่ในรูปมรกรมันต้องเป็นแก้วอแล้วยินงน้วก็แข็งเป็นหินพั่จจเขกาไปผ่าเป็นไงม้างเนอะมหากลับเป็นเหมือนเค้กหนึ่งก้อนซึ่งถูกตัดแบ่งออกเป็นเท่ากันไหม อ,อเมยอเมยเปรียบเหมือนที่ตกที่แบนออกเป็นส่ถวนาถูกต้องจ้ะซึ่งในแต่ละส่วนที่ถูกตัดแบ่งออกมาน,นั้นก็คืออสงไขยกับนั่นเองตามทัน,ทนไหมจ๊ะดังนั้นในหนึ่งมหากรัปจึงมีจํานวนอสงไขยกับเท่ากับสี่อสงไข่กับถูกต้องจ้ะถูกต้องโอ้ดีมากเลย นี่ขนาดลมขึ้นนี่นะครูผระใหญ่ยังอเลเต้ได้ต้องจำาะจ๊ะแล้วในแต่ละอสงขายกับนั้นสี่สี่อันนะจ๊ะสี่ชิ้นนั้นยังจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างเราไปตามสภาพที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปของโลกดังนี้ตามไปทานนะจ๊ะ ช่วงที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกของเรากำลังถูกเพลิงเผาไหม้ไปทั่วทุกพื้นที่ซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่าสังวัตอสงไขยกับเราจะเรียกช่วงนี้ว่าสังวัตอสงไข่กับซึ่งเป็นช่วงที่โลกของเรากำลังถูกเพลิงเผาไหม้ไปทั่วทุกพื้นที่ เราจึงเรียกช่วงนี้ว่าสารวัตะอสงไขยกั่ถูกต้องจะ้ะหมายถึงช่วงเวลาที่โลกกําลังถูกทําลายหรือช่วงที่กับกาลังพินาศนี่นะพินาศได้ดินมั่งดินได้น้ำปะระเยกันลมปะระยกันไฟประไรยกันนี่นะแม้ถ้า อากาศวินาศหรือวิญญาณวินาศอ้แต่ยังไปไม่ถึงตรงนั้นเนละซึ่งก็เกิดขึ้นจากกิเลสของมนุษย์เนี่ยอารนาะย์สิริราช้สดธจใได้เอาหน้าที่ปรมาจศิลธรรมออกจากโรงเรียนเนี่ยกลัวมันจะเกิดเร็วว่าสิสังวัตาสงไขยกลับเนี่ยนี่ถ้าเอาศิลธรรมออกจากโรงเรียนเลยเด็กก็ไม่รู้จะทำกันได้ถูกต้อง พอประพฤติไม่ถูกต้องก็คิดแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหาแล้วก็บน่นอไรไ่งต่างๆมากมายแต่ที่จริงเนี่ยคนที่เอาออกคือผู้ใหญ่มั่นอย่างนี้เตรียมตัวให้ดีระวังสังวะตะัตสงไขคกับเออออนี่นะช่วงที่สองต้องจำช,ชื่อจะชื่อจะคลายกันเป็นช่วงเวลาที่เพลิงนี่มอดดับลงไปเพลิงมอดดับนะจ๊ะ ทั้งโลกเลยนะจ๊ะซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่า,วรา,าเรียกว่า,วา,าถูกต้องจ้ะสังวัตถายีอสงไหกับนี่เขียนอย่างนี้นะจ๊ะหมายถึงช่วงเวลาที่โลกได้ถูกทำลายลงไปเรียบร้อยแล้วจะเหลือแต่อวกาศที่ว่างเปล่า,าโอ้นี่ วอบวอบเลยเนี่ยสังวัตถาเยียสงข่ยกับโลกถูกเผาไหมหมดเรียกว่าสัวาสงวตายสงับไอ้ทำไมนักเรียนเก่งจังเลยอ๋อในจอเนาะอ๋อผนะมออก็ลืมไปเนาะช่วงที่สามเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินเรานึกภาพตามได้ทันไหมจ๊ะเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินเริ่มก่อตัวขึ้นมาใหม่จาก อากาศโล่งๆเนี่ยจนกลายเป็นโลกน,นี่เราตัดช็อตนะจ๊ะไม่อธิบายเพิ่มเติมซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่าวรเรียกว่าววถูกต้องจะ้ะถูกต้องเขียนอย่างนี้นะจ๊ะนี่วิวัตตาสงไหกับเรียกว่าวว วิวัตาสองกดกับคือช่วงเวลาที่ททอ่าถูกต้องจ้ะช่วเวลาที่โลกกำลังจะเริ่มพัฒนาจนเข้าสู่สภาวะปกติหรือช่วงเวลาที่กลับกบำลังจเจริญขึ้นนี่เนะาะเมื่อวานเรามาจบแค่นี้ได้จ้ะเราต่อยนิดหน่อยเราอย่านอนกันดึกเลยช,ช่วงที่สี่เป็นช่วงสุดท้าย ถือเป็นช่วงเวลาที่โลกเรจเริญขึ้นจนมีสิ่งมีชีวิตรปรากฏขึ้นบนโลกซึ่งเราจะเรียกช่วงนี้ว่าวิวัตถายีอสงไขยกับวิวัตถายีของเดิมมาวิวัตตาอสงไขยกับนี่จะเติมถายีกับอีก โลกในยุคที่มีสิ่งชีวิตมีชีวิตปรากฏขึ้นบนโลกเราเรียกว่าวิวัตตาทายะทรงไกกะเรียกว่าวิวัตตาทายะงไกกะจะเขียนอย่างนี้นะเขียนอย่างนี้นะจ๊ะอันแรกครับไม่มีถาย,ยีอันนี้อันสุดท้ายมีถาย,ยีหมายถึงช่วงเวลาที่โลกได้พัฒนาขึ้นเรียบร้อยจังเข้าสู่สภาวะปกติ ใน <c oughs> ช่วงเวลาที่กลับเจริญขึ้นจนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกเข้าสู่สภา,าวะปกตินี่เนาะดีไมดี <c oughs> น่นี่รับรองในะช่องอื่นไม่มีเดการเลย <c oughs> มีอยู่ช่องเดียวคือ DMC นี่นะช่องอื่นทั่วโลกรับรองว่าไม่รู้เรื่องการมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมไปของโลกเออไม่รู้หรอกทั้งๆอยู่บนโลกใบนี้เออแต่ตักเรียนดับาลนฝันในฝันยาทั่วโลกรู้เรื่องนี้เออนี่จะ้ะนี่ไม่ได้ทวงเวลานะเรากำลังจะก้าวไป เมื่เราได้ทราบถึงความแตกต่างของช่วงเวลาในแต่ละอส,สงขัยกลับแล้วอย่าสับสนกันนะจ๊ะ<ไ>ชื่อต้องจำนะเราก็ลองมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอันตรกับนี่นเ,เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอสงขยกับไปแล้วนะจ๊ะ<อ>เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอันตรกับนี่อันตรกับ อ่างบรรยกาศนอหนตอตอูต่อเต่ารอเรือก,กอแมรยงกาศปะปาซึ่งเป็นหน่วยของเวลาที่ถูกแบงก่งย่อยออกมาจากอสไขัยกลับอีกทีหนึง่งตามทันไหมจ๊ะถ้าหาจะอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆเราก็มาลองสมมุติกันต่อว่าจะเราเค้กอีกก้อนหนึ่งเอาอไม่ใช่จ้ะเอาเค้กที่ถูกตัดไปแล้วเนี่ย หนึ่งในสี่นี่นะเอามาแบ่งออกเป็นอีกสี่ส่วนนะนี่นะจ๊ะนะนี่จ้ะสี่หนึ่งสี่นนะ <c oughs> ซึ่งก็คือสี่อสงไขกับ <c oughs> นี่เนาะ <c oughs> ส <c oughs> มาตัดแบ่งย่อยให้มีขนาดเล็กลงไปอีก <c oughs> ตามทันหมดจ๊ะโ <c oughs> ดให้แต่ละส่วนหรือในแต่ละอสงไขกับ ถูกตัดแบ่งย่อยออกมาอีกห4สบสี่ส่วนหกสี่ส่วนหกสนี่นะแต่ละส่วนหรือในแต่ละสงฆ์กับถูกตัดแบ่งย่อยออกมาอีกห4สบสี่ส่วนซึ่งในแต่ละส่วนที่ถูกตัดแบ่งย่อยออกมานี้ก็คืออันตรกับนั่นเอง <Yeah. S 1> เดี๋ยวสับสนหมจะเนี่ย ไม่สับสนแน่นะเพราะฉะนั้นในหนึ่งอสสงขัยกับในหนึ่งอสงขยกับก็จะมีอันตรกับ,กบถูกต้องมากดีมากจะ้ะและในหนึ่งมหากับซึ่งมีอยู่สี่อสงงขัยกับจึงมีจำนวนอันตรกับเท่ากับ,กบถูกต้องจะเลขที่ออก สองห้าหก,<บ>กอันตรกับสอง,สองร้อยหา้าสิบหกอันตรกับตามทานมาันไหมหนึ่งสองหกับก็จะมีจำนวนอันตรกับเท่ากับอ,อ,อันตรกัจ้าและในหนึ่งมหากับซึ่งมีอยู่สียสองหกับจึงมีจำนวนอันตรกับเท่ากับ

Sun shining bright. Wake up in the morning. Never waste precious time. Buddha is my teacher. Dharma is my guide. Sangha is a precious guy. Show Show me what is right. Triple gem is the sunshine of my life. Buddha is my teacher. Dharma is my guide. Sangha is a precious guide. Show me what is right. Buddha is my teacher.